บทที่14บทสวดมหาสมัยสูตรเอวามสุต,ตงังเอกังสาม,มัญย,ยังพระควาสกเกสุวิราลติกปีละวัตุสมิงมหาวเนพิกุสกเกนาสัตถิปัญจามาตีหิตพิกุสกตีหิสภพเหวะอรหันตหีหิทัศชิจาโลกธาตุหิเทวาตาเยปุย,ย,ยนาสิกบัติตาโพนตีพระกวัตันทัศนาย,ยพิกุสังคัญจะอา,าระโคจะจุนังสุทาวาสก,กายิกาดังเทวานังเอตทัทโคสิอายังโคพระควาสกเกสุวิหาร,ราลติ กปีละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิขุสเคนะพิจทิงปัญจามาเตหีพิขุสติหิตสภีหีวะลาหันเตหีท้าสังหิจาโลกธาตูหิเทวาตาเยปุยนาไชเมัสสนิปติตาโหนตีพัคขวันตังทัสนายพิขุสังกัจจะยานูนามยามปีเยนะพัคขวาเตนุปัสสังกมยามะอุปัสสังกมิตวาพัคขวะโตสติเกปันเจก,กคา,า,า,าถาภาเสยยามาตีถ้าโคตาเทวาตาเสยยาถาปีนามะภะละวาปุริโสสามิชิตังวาพาหังภาสาเลยยะปะภาสาลิตตังวาพาหะ พาหังสามิเชยยาเอวะเมวาสุธาวาเสสุเทเวสุอันตลหิตาภะคาวโตสปุระโตปาตุละหังสุอาทะโขตาเทวตาภะคาวันตังอาหิพิวาเทตาวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกะเทวตาภะคาวโตสติเกีมังคาถังอภาสีมหาสมโยปาวะนสวาาาัสมิเทวกายาสมาคตาอาคะตัมมะหะ มังธรรมะสามังทักขีตาเยวะอปาราชิตตสังคันติอนโขอัปาราเทวตาพระควะโตสันติกีมังคาถังอภาสีตัตตะโขพิขาโวพระมาทะหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารถีวานตานิคะเหตตาวาอินทริยานีละคันติปันทิตาติอินคโออัปาราเทวตาพระควะโตสันติกีมังคาถังอภาสีเจตวะขีหลังขีตวาคาลีขังอินทักขีหลัง โอหัจจามีชาเตจารันติสุทาวิวาลาจาักขุมาสุธันตาสุสูนาคาติธารโขอัปปาราเทวตาพภควาโตสัติกิอีบังคาทางอภาสีเยเกจีพุทธทางสร,รนณังคตาเสเหนตพคามิสสันติอป,ปายะภูมิงปหายะมนุษสังเทหังเทวกายากป,ปูเรปาลิปูเลสันตีติธัรโขภควาภิขูอามันเตสีเยปุเยน เยนะพิกขเวทัาสาสุโลกธาตูสูเทวตาสนิปฏิตาโหติตาาาาถาคตังทัศนยาพิผูสังคัญจะเยปีเตพิกขเวอเหสูงอัติตมัตทานังอรหันโตสมาสัมพุทธาเตสัมปิทัควันตานังเอตัปะละมาเยวะเยวะ เทวตาสันนิปริตตาอเหสูงเสยยะถาปีไมยะหางเอตลหิเยปีเตพิกเวภาวิสันติอนาคตมัตทานังอรหันตงสมาสัมพุทธาเตสามปีพระขวันตานังเอตาปรามาเยวะเทวตาสันนิปฏิตตาภาวิสันติเคยยะถาปีไมยะหังเอตละหีอาจิขิสามีพิกเวเทวกายานังนามานิกิตายิสามีพิกเวเทวกายานังนามานิเทศสามีพิกเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาทุกังมณะสิกโลทะภาสิสามีติเอวัมพันเตติ โธเตภิกขุภควาตูปจัตโซสมภควาเอตตทาาวจะสีโลกามนุษย์กัสสามิอัฏฐะภูมิมาตถสิตาเยสิตาคิริขภา,าลังปาหิตตาสมาหิตาปุถุสาสีหาวะสันลีนาโลมะหังสาพิสัมพุนโนโอทาตามานาสาสัทธาวิปะสะัสสัตวิ ปเสน,นะมะนาวิลาพิยโยปจจัตเตยัตตาวะเีกาปิละวัทเวอโตตามันตยิสัทธาสาวะเกศาสนเนระเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชาณาถาพิโคเตจอาตบะมะกาลุส,สุตวะพุทธศสาสนางเตสัมปาตุลกหูปยานังอมนุสษษานาคธ ณทศนังอเปเกสตามทัทธคุงสหัสสักอธสัสตลิงสตังเอเกสหัสสานางอวานุสานะพัทธส,สูงอเปเกนตามทาพพัทธคุงนิทิสาสภพาวุธาอหุงตันจสัสพ,พังอภิยาญาพวกิตวัยลาจาคูมา,าตโตมันตยิสัทธาสาวเกสานระเตเทวกายา,าอภิกันตาเตวิชานาถาพิตโ,โวเยวหังกิตยิามีพีลาหิอนุปภะโสสตัง สหัสสาวย่าขาคุมมากาปีะวัฒวาอีที่มันโตชุติมันโตวันนาวันโตยส่าสัสิโนโมทมานาพิกามูพิขูนัสมิติงว่านังชา ชาสหัสสาเหมวตายะขานานตะวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยะสัสิโนโมทมานาพิกามุพิขูนาสมิติงวนางสาตาคีลาสิติสหัสสายะขานานตะวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยะสัสิโนโมทมานาพิกามุพิขูนาสมิติงวนางอิจเตโสาสหสสายะขานานตวันนิโนอิทิมันโตจุติวันโตวันนาวันโตยะสัตสิโนโมทมานาพิกามุพิขูนาสมิติงวนางเวส สามิตาปัจจสัตสาตาญาขานานตะวันนนโนอิทิมันโตจุติมันโตว,วันนาวันโตยัสัิโนโมโทามานาภิกาบุพิขอนางสามิติงว่านังกุมพิโรราชคหิโกเวผุละสานิเวสะนิเวสะนังพิยาโยสัตพิยาโยนางสัตตาสาหัสสังญาขานังปายิรูปัสาติกุมพิโรราชคหิโกโสปาขานาสามิติงว่านัง ปุริมันจัตทิสังราชทาตารัตถงปัสสาสติขันธพานังอาทิปฏิมหาราชยาสสิโสปุตตาปิตาสาภาโวอินทามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัสิโนโมท้ามานาภิการมุภิขุนาสมิตติวันนงทักขีนันจัตทิสังราชวิรุณวิวิรุณโหตปะลุนโหตปะสาสติภูมิพดานังอธิปติมหาราชยาสสิโสปุตตาปิตาสาภาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัสิโนโมท้ามานาภิการมุภิขุนาสมิตติวันนง ปัจฉิมันจัตทิสังราชาวิรูปรขู่สาาสตินาคานังอธิปติมหาราชายัสศสิโสปุตตปิกจสาภาโวอิท่ามาม,ามหาพลาอิทิมันโตจุติมันโต,ว,ต,นตว,วันหนาวันโตยัะส,สิโนโมทา,า,นา,ามทาานาอภิโมทามนาอภิกามุภิคุณนางสมิติวัานางอุตตรลจัตทิสังราชโกเวโรตปัสสาสติ ตปะสาสติยขาดังอาทิปติมหาราชายาสิโสปุตตาปิตาสภาหวอินทนามาอินทนามามหาพราอิตทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสิโนวมทามนาพิกาบุพิขุนางสมิติง้นางปุริมาทิสังทัตตาร์โถทักขีเนนาวิรุหโกปัจฉีเมนาวิลูปะโขกูเวโรอุตระังทิสังจตุจตาโลเตมหาราชาสัมมันตาจตุโลทิสาทัทธัลละมานาอัททางสุวะเนกาปิละวัฒเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจะนิกาสถา มายากูเห็นุเวเทนนุวิภูจะวิภูโตสหะจันทโนกาเมาเศโถจะกินนุมันทุนิมันทุจะปะนาโทโอปะมัญโยจะเทวสูโตจะมาตาลิจิตเะเสโนจะขััพโพนาโลรชาชาชโนสะโพอาคูปัญจสิสขโคเจวติมพาลูสุริยะวัชชา,าเอเตจันเยจะราชาโนขันทพาสหะราชุพิโมทา,านาภิกามุงพิขุนัสสมิติวานางัง อาถาคูนาภาษานาคาเวสาราสหายตันชักกาตันชักกากามพระรัตตตาลาอาคูบายาคาสหายาติพิยามุนาทตตาลัทธา,าจา่าอาคูนาคายะสัสิโนโอเอลวันโนมหานาโคโซโปาขสามิติงวะนางเยนาคาลาเชสหะสาหารันติทิพาทิชาปักขีวิสุทธจกักขูเวหายาสาเตวะนะมะนะปตตา จิตตราสุปนาอิติเตสนามังอาภัยยันตทานาครลาชาน้ามาสีสุปนาโตเขมามากมากสีพุโทโธจันนะหาหิวาจาหิอุปะวะหายันตานาคาสุปนาสารณามากังสูพุทธังชิตาวาชิต ละหัตเถนะสามุทางอสุราสิตาพาตโลวาสาวสเสเตอิทธิมันตโตยะาสสาิโน,นกัลกัจฉามหาพิสมาอสุราธานะาเวคาสาเวปัจิตติสุจิตติจจปะหาราโทนามูซีสหานามูจีส,จส,จสาหปาะาตันจัปพาลิป,ปุตตานังสาเพเวโรจันนามกาสานในหิตวาพระลิงเสนังลาหุพัฒมุปาขามุงกับมโยธานีพันธันเตพิกขูนสมิตริวะนางอาโปจายต จ่าเทวาปทาวีจาเตโชวายาตถาคมุงวาลุนาวาลุนาเทวาโสโมโจายาสสสาสหะเมตตาการุณากายิกาอาคูเทวายาสสสิโนท้าเสรษฐาสถสาทธากายาสัพเพนะนาณตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยาสสสิโนโมทามานาภิกามุมวิปุนังสัมมิติงวะนางเวเทวเุจ่าเทวาสาาหารีจาา่จจาอัสมาจ่าทูเวยยมาจันทสุปานิสาเทวาจันทมาครูปุรกขิตาสุริยะ ยสัสูปันนิสานเทวาสุริยะมาคูปุรกิตานาขัตตานิปุรกิตตวาอาคูมันทวาลาหากาวาสุนังวัสโวเโสโโสภโกสะโกปาขาปุรินทัทโททัศเ,เตทัศธากายาสเพนานาตะวันนิโนอิตทิมันโตชุติมันโตว,นวันนาวันโตยะสัสิโนโมทามาันาพิกามุพิกุนังสม,มิติงว่านางอาถาคูสหาบูเทวาชาลามาคัคคสิชาลามาคัคคสิกขาลิวะอาริทธากาจาโรชาจามาบุพะ นิพาสีนโนวารุณาสหธรรมจะอาจุตตาจะอเนชากาสุเรยญายจิลาอาคูอาค,อคูวาสาวะเนสีนโนท่าเสตเตท่าสากายาสะเพนะันตะวนันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาะวัน,ตวนโตยะสิโน,นโมทามานาภพิการมุพิขูนังสมิติงว่านางสามนามหาสามนามนุสามนุสษษุตมษษาคิดทาปทุสิกาอาคูมนุอาคูมโนปทูสิกาอาจหาคูหาลรโยเทวายะเยจารโอหิตตาวาสีโนปารลคามหาปารลคาอาคูเทวา,า,ทาะยะสิโนท่าเสต ข้าตถาคายาสภีนานัตตะวันนินโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันได้วันโตยสะสัตสิโนโมทม้ามนาพิกามุงพิขูนางสาม,มิติงว่านางสุกากรูปหาอาลุณาอาคูเวคณาสาสหาโอทาตะใครยะหาปาโมโอขาอาคูเทวาวิจักนาสถามัตตาหาลาตะขาชานิสกกาจายาสะสัตสิโนอาญา ธะระยังอาคาปัจุนโยยทิสาอภิวาสตีท่าเสเตทัาสทากายาสเพนนาณตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันหน้าวันโตวยะสัสสิโนโมทามานาพิกามูวิขุนนางสมิติงว่านางเขมิยาตุสิตายามากันแทกการแต่ลสัสสิโนสัมพิทตการลาบะเสราโชตินามาจะอาสวานิมานารติโนอาคูอาถาคูปัลนิมิตาท่าเสเตทัาสทากายาสเพนนาณตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันหน้าวันโตยะสัสสิโนโมทามานาพิกามูวิขุนนางสมิติงว่านาง สัตถเตเทวาที่กายาสัพเพนานันตวานิโนนามันวเยนะอัตชุงเยจันเยสัทาิสาสห์ปาวุฒะาชาติมักขีรังโอขาทินนมะนาสาวางังทักเขโมขาตาลังนาคางจันทังวะอสิตาติตังสุพามาปรมมตโตจาปุตตาอิทิมตโตสาหาส์สนังกุมาโลติโสจาโสปาขาติิติงวะนังสาหาสภามะโร โลกานางมหาพามาพิติทาติอุปปาปน,นชุติมันโตพิสมากายโยยะสัสีโสทะาเศษเศษฐอิสระอาคูปัจเจกาวะสาวัตติโนเตสันสันจะมานะโตอาคาหาริตโตปริวาริตโตเตจะัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสภามมเกมาละเสนอาอภิกามีปัสสะกันหัตสามันที่ยัง เอถาคันหัตถาพันธาถาลาเคนาพันธามาถูโวสมันตาปริวาเลธามาวมุจิธาโจจินางอิติตถามหาเสโนโกันะหาเสนางอัปเปสยีปานินาตาละามาหาัจจาะสลังกัตวา นาเพละวังยะถาปาวุสโกเมโคทนยันโตวสวิชุกโกตถาโสปจุทาวติสก,กุโทอาสยังวเสตจัจสภังอภิยายาสาวกิตวาราจาัคขูมาตโตอมันตยิสัทธา,าวาเกสาสเนลเตมาลเสนาภิกันตาเตวิชานาถาพิคาวโวเตจะอาตตาปมักกาลุงสุตตะวพุทธศาสา,สานังวีตะลาเคหีปากามงเนสงงังรมปีอัญชายุงสภเวชิต ต่สังคามาพระยาติตายาสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวากาเตชะเนสุตาติบทที่15มงคลจัก,กรวาลใหญ่สิริทิติมติเต,เตโชชยาสิทธทิมหิที่มหาคุณาปาริมิตาปุญญาธิการัสสะสาพันตาลายะนิวาละนะสามาสาาาาาสามา,ถ,าถัดสะพระวาโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทาวติงสามาหาปุริสารลคณานุภาเวนะอาสีตะ ยานุภายานชนานุภาณะอัตถุตตละสัตตะมังคะลานุภาเวนาฉัพพันณะลังศียานุภาเวนาเกตุมารานุภาเวาาปปะตตานเวปปะทัศปาราม,มิตานุภาเวนาทัศอุปปาลามิตานุภาเวนาทัศปารามัทปาลามิตานุภาเวนาสีละสมาธิปัญญา นุภาเวนาพุทธานุภาเวนาธรรมานุภาเวนาสังขานุภาเวนาเตชานุภาเวนาอิทานุภาเวนาภาลานุภาเวนาฮะเยยยะธรรมานุภาเวนาจัตุลาสีติสหัสสะสะธรรมขันทานุภาเวนานวะโกโุกุตตะธรรมานุภาเวนาอัฏฐางขีกามัคคานุภาเวนาอัฏฐาสัพมะปฏิยานุภาเวนาช้าลาวขียานานุภาเวนาจตุ สัญจายานุภาเวนะทัศพระละยานุภาเวนะสัพพัญยุตญานานุภาเวนะเมตตากรุณิคาเมตตากรุณาวุทิตาอุเบกานุพาเวนะสัพพะปริตตานุภาเวนะนัตนาตายาสารนานุพาเวนะตุยหังสัพพะโลคะโสกุปปัฏฐะวะทุกขโทมานัสสุปายาสาวินาสันตุสพัอันตรายาปีวินาสันตุสพัะสังกัปปาตุยหังธรรมินันตุทีขายุตตาตุยหังโหนตุสะตาวัชีเวนะ สังคิโกโหตุสัพพธาอากาสัปภาตาวะนะภูมิคังคามหาสามุทธาอารักกาเทวตาสัทธาตุมหีอนุลาคันตุ ประวัตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนาสธาโสธีพวันตุเตะประวัตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนาสธาโสธีพวันตุเตะประวัตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนาสธาโสธีพวันตุเตนักขัตตยขัปูตานางป่าป่าขานิวาลนาปาลิตตสานุภาเวนาหันตวเตสะอุปทเเวนักขัตตยขัปูตานางป่าป่าขานิวาลนา ปาลิตัสานุภาเวนะหันตวะเตสะอุปัทเเวนัขัตายะข่าปูตานังภาปะขานิวาลนาปาลิตัสานุภาเวนะหันตวะเตสะอุปัทเเวบทที่16พัทเทกรัตตคาถาอติตาอติตังนานะวาคะเมยยะนับปาติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทะตีตัดตามตีตามปาหีนันตังอปัตตันจะ อนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็ไปอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นยังไม่ถึงปัจจุปนนันจะโยธรรมังตถาตถาวิปัสติอสังหีลังอสังกุปปังตังพิธามะนุภารูหิเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งทางปัจจุบันไม่งอนแงนไม่คอนแคนในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงจเจริญทั้งธรรมพึงจเจริญธรรมนั้นเนื่องเนื่องให้ปร่ปองโพงเถิดอัจเชวากิจจะมาตับปางโก ชัญยามาลัณังสุเวพึงทําความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพุง่งนะหิโนสังคารันเตนะมหาเสนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจุราชผู้มีศสย,ยานาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาระลิมาตาปิงอาโหรตามะตันทิตังตังเวพัทเทกรัโตติสันโตอาจิขขะเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลวว่า ผู้มีราตีหนึ่งเจริญถ้าด้วยประการชนนี้แลบทที่17อภินหาปัจเวกขณะปาระชาลาธโมมหิชาลังอนติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พระยาิธิธรรมโมมหิพระยาทิงอนติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมโมมหิมรณะนงอนติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สพเพหิเมีิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะละวินเป็นต่างๆต่างๆคือว่า คือว่าจะต้องได้พัดผ้าจากของและเขาเจริญใจทั้งสิ้นไปกรรมัสโกมหิกรรมทายาโทกรรมะโยนิกรรมะพันธุกรรมะปฏิเสรโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยอย่างกรรมมังกริษามีกรรละยานังวาปะปักกังวาตัสธายาโทภวิสามีจากเราจะทํากรรมอันใดไว้เป็นผู้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับของของกรรมนั้นสืบไปเอวังอามหิหิอภิหันอปะทาเวก ปจัจจวกที่ต่อพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด